ขึ้นคติมาแล้วนะครับ วันนี้ blood is thicker than water ง่ายนะลูกนะจำไว้บ้างก็ได้นะครับ blood is thicker than water blood แปลว่าเลือดนะลูก thicker แปลว่าหนานะครับ เลือดหนากว่าน้ำก็นั่นก็หมายความว่า เลือดหนาแน่นกว่าน้ำก็คือ สุภาษิตไทยว่าเลือดเข้มข้นกว่าน้ำนั่นเองนะครับ นะสุภาษิตคำพังเพยของไทยนี่บางทีก็อธิบายยากเหมือนกันนะ นักเรียนเรียนภาษาไทยก็ต้องตีความหมายเรื่องสุภาษิตคำพังเพยพวกนี้ให้เข้าใจนะลูกนะคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ยนะให้ครูภาษาไทยเขาขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะครับเข็นครกขึ้นภูเขาอย่างเงี้ย จุดใต้ตำตออย่างเงี้ย มีความหมายว่าอย่างไรภาษาไทยยากนะลูกนะวันนั้นคุณครูเคยดูคลิปครั้งหนึ่ง คนญี่ปุ่น เขาบอกว่าโอ้ภาษาไทยนี่น่าจะยากที่สุดในโลกแล้วตั้งแต่เรียนมา เราเป็นคนไทยนะครับเราถึงได้คิดว่าง่ายนะครับ แต่เวลาทำข้อสอบเนี่ยภาษาไทยยากนะครับยากกว่าอังกฤษอีกคุณครูว่านะคำเป็นคำตาย ไออักษรกลางอักษรสูงผันได้กี่เสียงอะไรยังไงเนี่ยคุณครูลืมหมดแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเคครับวันนี้นะครับจบแล้วนำสุภาษิตมาฝากแล้ว ก็ ขอจบด้วยสโลแกน เรามาท่องสโลแกนของคุณครูกันดีไหมครับว่าภาษาอังกฤษนั้นนี่คุณครูทำอย่างนี้ลูกวันก่อนคุณครูเฉลยแล้วนะคือคุณครูนั่งนึกว่าทำไงดีคือตอนแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษนี่ก็เหมือนกับว่าเรายังเข้าใจไม่ถูกต้องคือยังเข้าใจผิดพลาดอยู่บ้าง แต่พอเราเข้าใจดีแล้วมาเรียนกับครูอภินันท์แล้วอาจจะเข้าใจดีขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกอะไรสักอย่างเนี่ยคุณครูพยายามทำ ก็หมายความว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ นะครับพูดภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับนักเรียนลองท่องให้ได้นะสโลแกนของคุณครู
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.